สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว I AM NAWA นะครับผม วันนี้ผมมีเคล็ดลับสำหรับมือใหม่สำหรับทำคาร์บอนนะครับผม ว่าจะทำยังไงถ้าเกิดคาร์บอนของเราเยิ้มเป็นฝ้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับผมไปเลย โอเคครับผม นี่เลยตัวอย่างนะผม เป็นฝ้าอยู่ใช่ไหมเห็นไหมเป็นฝ้าเห็นไหมครับผม คาร์บอนของเราเป็นฝ้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้นะครับผม วิธีแก้เบื้องต้น แต่ต้อง ที่ผมใช้วิธีนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าวิธีอื่นมันจะได้ผลไหมนะ แต่วิธีนี้สำหรับคาร์บอนที่ยังไม่แห้งนะครับผมใช้ย้ำว่ายังไม่แห้งสำหรับของผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าทำยังไงไปเลย นี่เลยครับ พระเอกของเรา นี่คือพระเอกของเรานะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ เปิดแก๊สแล้วนะครับผมก็คือแก๊สกระป๋องนั่นเอง นี่คือพระเอกของเรานะครับผม ดูนะครับผมดูรอยฝ้าตรงนี้นะครับผมว่าจะหายไหม เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหดูฝ้าตรงนี้นะฝ้าตรงนี้นะ เป็นไงครับ เห็นทันตาครับผมแต่อย่าเข้าไปก่อใกล้นะครับผม เดี๋ยวที่นอนเราจะเสีย เป็นไงครับ ดูตรงนี้นะครับผมฝ้าตรงนี้นะครับผม เป็นไงครับเห็นทันตาใช่ไหมครับผม นี่คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็คือวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับผมตรงนี้ อย่าเข้าใกล้เยอะเกินไปนะครับผม เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะผมไล่ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะผมใจเย็น มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม อาจจะไม่ 100% อันนี้คือ ผมลองทดสอบดูนะครับผม ลองทดสอบดูมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเห็นไหม เป็นไงครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่หาวิธีอยู่ก็ลองดูนะครับผมลองดู มันคล้ายๆกับก็คือเราเพิ่มความร้อนให้เรซินนั่นเองนะครับผม อาจจะความเป็นความชื้นนะครับผม ความคิดผมนะก็ ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะความคิดผม ก็คือดีขึ้นแบบ เยอะ เยอะเลยครับผม เยอะเลยดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม ออกได้เยอะออกได้เยอะนะครับผม แต่ที่นั่นเราจะเสีย มันอาจจะไม่100%นะครับผม ถ้าเกิดยังไงก็ต้องโดนขัดแน่นอนนะ โดนขัดแน่นอน ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวพอดีผมถือมือเดียวอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเคล็ดลับกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปปรับใช้หรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนก็ลองดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ากดไลค์ถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม นี่พระเอกของเรานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม